เนี่ยพี่น้องครับผม หมุนป่าหมุนดงซะก่อนพี่น้องครับผม อยู่ป่านี่แหละ มันสิมีบูมูนี่พี่น้องครับผม ก็ลองหาเบิ่งครับผมอยู่ในป่ามันเคยออก ปีกายก็ออกอยู่แต่ก็ว่าบ่หลายปานใดครับผม ก็เป็นเห็ดผึ้ง เดี๋ยวหาอยู่นำคลองน้ำเลยพี่น้องครับผม ก็บ่รู้ว่ามันสิมีบ่มีเนาะครับ เลยลองมาหาเบิ่ง ครับนี่อยู่ในป่านี่แหละ ลองเบิ่งดูว่าสิได้จักดอกครับผม แต่ว่ามันก็เคยออกอยู่นะ เนี่ยพี่น้องครับผมหลังจากที่ลงมาแล้วครับผม ก็มาพ้อที่พี่น้องครับผมสองดอก พุ่นน่ะนี่ไหมพี่น้องครับผม สองดอกเฮ็ดเฮ็ดเผิงเฮ็ดเผิงพี่น้องครับผมเอาเลยเดี๋ยวลองปาดมือซะก่อน เอ๊ะน้อจังสิปาดได้เนาะบาดนี่ เอามือหนึ่งจับของมือหนึ่งกันเลย เดี๋ยวอ๋อกิ่งกิ่ง นี่ครับผมอ๋อ เอาครับผม นี่ นี่ไหมพี่น้องครับผม เป็นเห็ดเผิง สองดอกสองดอกพี่น้องครับผม หน่วยปาดข้านี้เลยเป็นยังไง อืมกิ่งตกลงพี่ <laughs> มือเดียวก็ขอโทษขออภัยพี่น้องครับผม เอาลองหาสองดอกแล้วพี่น้องครับผม โอ้ยบ่แม่นสิมาสองคน ไม่จักว่าขี่รถไก่จะขี่รถไก่ไปใส่ ทางให้ทางหน้าพุ่นแหละครับผม เอาลองหาสวนข้างสวนยางมันก็ซะก่อน จักสิได้หลายได้น้อยได้หลายส่ำใดครับผมได้สองดอกเท่านี้บ่ โอ้ย มันบ่ค่อยอยากเกิดบ่หรือจั่งใดทางบ้านเรา เห็นแต่อันคลิปอันทางจังหวัดเลยครับผม เพิ่นเอาลงเฮ็ดละโงกออกเลย ทางบ้านผมคือจั่ง มีบ่หรือจั่งใด ยังบ่ได้ไปหาอยู่ครับผม สำหรับเห็ดละโงก เห็ดละโงกกับเห็ดผึ้งเกิดอยู่คนละหม่องคนละบ่อนนะครับผม บางทีก็มันก็อยู่หม่องเดียวกันอยู่ เอานี่ดิ นี่นี่นี่ครับผม นี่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  นี่แต่ว่ามันยังน้อยอยู่นะครับ นี่ครับผม โอ้นี่ดินี่ดิ นี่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 พี่น้องครับผม นี่ครับผมเห็ดผึ้ง ตามตะฟังนี่ดิ โอ้ดอกใหญ่เลยบาทนี่พี่น้องครับผม อือหือ นี่นะ โอ้มันอยากไปค่อนข้างแมงนะตัวนี้ แมงก็กินครับผม เอาเออโอ้หมื่น <laughs> เอาหาไปอยากออกเศร้าๆแย่งเลยครับผมโอ้พูดนะ ป้าพี่น้องครับผมเห็นอยู่บ่ อือ บาทนี่ เป็นมูเลยบาทนี่พี่น้องครับผม เอาเอ๊ะจังไงวะ นี่ครับผม โอ้อยากออกสีมันมืดจังหน่อยเนาะ เพราะว่าแดดยังไม่ออกอยู่ครับผมมาเช้าโพด หน่อย นี่ อือ ยัน ยันมีสัตว์ประหลาดอยู่ทางใต้นี่ <laughs> บ่กล้าจับ โอ้ยมาก็มาผู้เดียวเลย ไม่จักไปใส่เนาะ โทรศัพท์กูมีโทรหาไม่จัก โอ้ หืม ตัดอันนะพูด นี่ครับผมกิ่งตัดแล้วก็กิ่งลงห้วย นี่ครับผม นี่ โอ้มือเดียวนี่ยากเนาะ นี่ครับผม โอ้ยหมาเบิ่ง โอ้ เป็นนูนๆ โอ้ วายแมนบ่แมนซะเนาะ ลองหา ไปเบิ่งซะก่อนครับผม ตามตะฟังนี่ดิ ผลงานพี่น้องผม มาผู้เดียวก็ดิ โอ้มัน เคยออกก็ออกคือเก่าเนาะ เฮ้ยเฮ็ดหยังเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวครับผมเฮ็ดหยังวะขาวๆนี่ เฮ็ดปวกวะบ่แม่น เดี๋ยวตัดมาเบิ่งก่อนนะ เฮ็ดหยังครับผม เฮ็ดหยังวะ เฮ็ดข่าบ่ เฮ็ดข่ามันอยากออกขมๆจังหน่อย ก็บ่จักหน่อยนะครับผมก็หลายเติบอยู่เฮ็ดข่า แต่ว่าเห็นห้อยคนอยู่เลย พี่น้องครับผมเห็นห้อยคนอยู่แต่ว่าเขาเจ้าคือบ่เอาเห็ด โอ้พี่นายโอ้แห่งหลายบาทนี่ อือหือ โอ้โอ้มึนมึน นี่ครับผมเห็ด เห็ดเห็ดเพิงเห็ดเพิง อือหือ ขาคือแข็งแท้ตัดใหม่บ่เนาะบัดนี้เนาะ เห็นไหมพี่น้องครับผม นี่ เพิ่ง อือ ยุงก็หลายขนาด มันอันคือจังอากาศคือจังฝนสิตก พุ่นนะพี่น้องครับผมเห็ดเผิ้ง ดอกยังงามๆอยู่ โอ้ยุง โอ้ย ยุงเอ้ยอย่ากัดหลาย โอ้ ตัดขาบ่ขาดตัวนี้เอาเอาเบิดเลยพี่น้องครับผม ไปให้แม่จักขูด นี่แม่นโอ้โอ้ ยัน โอ้ย โอ้โหยังบ่ขาดตัวนี้ นี่ โอ้ยอย่าออกเถ่าๆจังไงนะ เฮ้ยยังไงสิเอาได้อยู่ข้างในพุ่น อือหือ บาดนี้ ดอกน้อยๆอยู่ข้างในก็มี อืม เอาอีกเหลือเหลืออีกดอกหนึ่งครับผมแต่ว่าให้มันยังน้อยอยู่เอาไว้ให้มันเกิดซะ ให้มันใหญ่ซะ โอ้ยเมื่อย เดี๋ยวดอกหนึ่ง นี่พี่น้องครับผมดอกงามๆอยู่ อากาศจะครึ้มอยู่เนาะ กล้องก็สิบ่อยากแจ้งมาเด้อครับผมขอโทษขออภัย มาเช้าโพด คันบ่มาเช้าก็บ่ได้ครับผม บ่ทันคน โอ้โหได้หลายเติบไปได้พี่น้องครับผม บ่ได้ อือ หลายเติบเลย เดี๋ยวลองหาต่อกันก่อน หาอีกเพิ่มเพิ่มอีก เอาพี่น้องครับผมเดี๋ยวผมหา ให้ผมหาซะก่อน ครับผมเพราะว่ามัน ได้สิได้ปีนใช้มือจับมันนะพี่น้องครับผม ได้ปีนไป เครือนี่ เอาครับผม เนี่ยพี่น้องครับผมโอ้เลี้ยวมาไหมเอาเห็ดเพิ่งเข่าด้วยนี่พี่น้องครับผม อ้าวตายแล้วบ้านนี้ เห็นเห็ดเพิ่งเข่าแล้ว เห็นไหมโอ้โห กระตากระตาเอ๋ยเดี๋ยวเอากระตาไปก่อนครับผม เอากระตาไปก่อน เดี๋ยวเอาเห็ดเพิ่งเข่าดอกนี้ก่อนครับผม อืมมันมีอยู่ตัวนี้ เห็นไหมพี่น้องครับผม อืม เดี๋ยวเดี๋ยว อ้าวมาอันนี้ก็ตื่นแต่มา <laughs> ตื่นแต่มา เห็ดเพิ่งเข้าเห็ดเพิ่งเข้า เห็นไหมพี่น้องครับผม อืมดอกงามขนาดเลย ว้าพี่น้องครับผม เห็นไหม ตัวดอกใหญ่พร้อม เอาเดี๋ยวหาอีกสักก่อนพี่น้องครับผม อุ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วมองมองคักแล้วบานนี้พี่น้องครับผม มองคักแล้วมองคักแล้ว มองคักแล้วเดี๋ยวผมหาก่อน เดี๋ยวเอาซ้ำอีกสักก่อนพี่น้องครับผมเดี๋ยวผมหาสักก่อน โอ้ตื่นแต่มึงไงเนาะอ้วนเนาะ ตื่นมาตลอดเลยพี่น้องครับผม มาก็มาเจ้าของนี่แหละ นี่ดอกหนึ่งพี่น้องครับผมดอกน้อยดอกจูมมัน โอ้มันกำลังสิเกิด อืม อืมบ่อยากคักปานใดเลย อยากเหี่ยวพี่น้องครับผม เอาไปลองเบิ่ง เหี่ยวแดดบ่ อ๋อบ่เคลียร์ละ เอาเคลียร์พอหอมปากหอมคอพี่น้องครับผม เอาส่ำนี้ละ โอ้ย มีบ่ เดี๋ยวได้เฮ็ดเพิ่งเข้านะ เพิ่งเข้ามันหวานพี่น้องครับผมมันแซ่บ ดอกขาวๆที่อัน นี่ๆๆๆดอกขาวๆนี่พี่น้องครับผม เป็นเห็ดเพิ่งเข้ามันหวาน ทางนี้บ่มีบ่ บ่มีเห็ดเบื่อบ่เกิด เอาพี่น้องครับผมเดี๋ยวผมลองย่างขึ้นไปเบิ่งก่อน เนี่ยพี่น้องครับผม อู้ เห็ดเพิ่งเข้า มีดอกเดียวเท่านี้ โอ้อยู่ในดอกเดียวนะ แม่นบ่อยู่ดอกเดียวนี่ แม่พี่น้องครับผม อืม พอได้อยู่พี่น้องผม นุ่มๆแมงก็กินพร้อม เอาหามาอีกสักก่อนครับผม นี่พี่น้องครับผมเมื่อละบาทนี้ คือจะบ่มีอีกดอกครับผมบ่มีเพิ่ม นอกจากมือหน้ามือใหม่ครับผม เมื่อย เมื่อยย้อนปีนขึ้นนะพี่น้อง <laughs> นี่ผลงานเฮาก็ได้พี่น้องครับผม ก็ได้พอประมาณ แกงไงหนึ่งได้หลายก็นั่นเมื่อวานนี้ดอกพี่น้องครับผม ก็ หลายเติบอยู่ ก็ บ่งามมาได้ครับผม ตัดตีนขี้ไล่มาผู้เดียวเนาะครับผมก็อุตส่าห์เบิ่งให้ผมเนี่ย ครับผม นี่ ผมอยากได้เฮ็ดนี่แหละพี่น้องครับผม นี่ แซ่บ มันหวานพี่น้องครับผม ก็เอ้าพี่น้องครับผมบ่ หลายใหญ่ห้างครับผมก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งติ๊งๆให้ทีมงานอีสานบ้านเกิดเนี่ยเด้อพี่น้องครับผม ก็ถ้าติดตามคลิปหน้าคลิปใหม่ครับเลยครับผมว่าเราสิไปหาหยัง หรือว่าไปหาเฮ็ดคือเก่าอะไรพี่น้องครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณสวัสดีครับผม